สวัสดีครับ ผมวิทูลจาก Drive Motoring นะครับ วันนี้ผมก็อยู่ในงานรถแต่งระดับประเทศนะครับ โดยมีการจัดกันปีละครั้งนั่นเองนั่นก็คืองาน Bangkok Auto Salon สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองครับ โดยงานนี้ก็ถือว่ามีการนำรถแต่งแล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งมาโชว์และจำหน่ายนะครับ ก็ถือว่าเป็นงานใหญ่ประจำปีเลยทีเดียว และงานนี้ก็จัดขึ้นที่ Challenger Hall สาม นะครับ Impact นะ โดยงานจะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึง สามสิบ มิถุนายนนี้นะครับ ก็ระหว่างที่ท่านผู้ชมดูคลิปอยู่นี้ก็งานก็น่าจะเหลืออีกประมาณสัก สามสี่ วันเนาะ ก็ใครที่สนใจในรถแต่งก็มาเยี่ยมมาชมกันดูนะครับ และในงานนี้นะครับ ก็ถือว่าอีกหนึ่งไฮไลท์เด็ดนั่นก็คือจากบูธ Honda ประเทศไทยนั่นเอง โดยบูธ Honda ประเทศไทยเนี่ยก็จะมีฝูง อี เอช อี วี ครับนำฝูง อี เอช อี วี มาแบบเต็มรูปแบบ แล้วก็มาแบบไม่ธรรมดา เพราะว่าแต่ละคันมีการตกแต่งมาแบบเต็มเหนียวเหมือนกันนะ ส่วนละเอียดของรถแต่ละคันในบูธ Honda แล้วก็ไฮไลท์เด็ดประจำบูธ Honda จะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปชมกันพร้อมกันเลยครับ อ่าเริ่มต้นเดินเข้าบูธนะครับ ก็จะสะดุดตาแน่นอนกับ Civic Type R นะ โดย Civic Type R นะครับ ก็ถือว่าเป็น iconic model ของ Honda นั่นเอง โดยตัวนี้ก็มากับสีขาว Championship นะ แล้วก็นี่จุดเด่นกับโลโก้แดงนะครับ โลโก้แดงแล้วก็สัญลักษณ์ R แดงนี่ แน่นอนว่าจะเป็น Type R แน่นอน โดยรถรุ่นนี้นะครับ ก็มากับเครื่องยนต์ VTEC Turbo นะครับ ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะ ให้แรงม้าสูงสุด สามร้อยยี่สิบ แรงม้านะครับ กับเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะ ก็ใครที่ชอบขับเกียร์ธรรมดาตัวนี้คือใช่เลย แล้วก็ใครที่ชอบขับรถ แล้วก็อย่างชื่นชอบกับการควบคุมรถด้วยตัวเองนะ ไม่ต้องรอให้เกียร์ออโต้มาทำงานนะ อันนี้ถูกใจแน่นอน และนอกจากความแรงเร้าใจแล้ว มันก็มากับระบบ sensing ก็จะช่วยในเรื่องความปลอดภัยนะครับ นี่ดูด้านท้าย ท่อไอเสียออกกลางดูสิครับ นี่ออกมาแบบสามท่อเลย ดูสปอร์ตเร้าใจมากๆนะ สปอยเลอร์ด้านหลังนี่ดูครับ ยกสูงนะ รถเป็นแนวแฮชแบ็กห้าประตูนะครับ นี่หน้าตาของล้อแม็กนะ ล้อก็มาขนาด สิบเก้า นิ้วนะครับ รัดด้วยยางขนาด สองหกห้าทับสามสิบ นะ ยางบางเลยทีเดียวนะครับ ก็ตามสไตล์รถสปอร์ตนะครับ ก็จะมาแนวแนวนี้นะ นี่หน้าตาภายนอกของเจ้า Civic Type R นะครับ ก็จะประมาณนี้แหละ ดูภายนอกกันไปแล้วนะครับ ก็พลาดไม่ได้กับการเข้าไปเยี่ยมชมภายในห้องโดยสารของเจ้า Civic Type R นะ อ่า เปิดเข้าไป อย่างแรกสะดุดตากับเบาะคู่หน้าอย่างแน่นอนนะ เบาะทรงสปอร์ตเลยนะครับ สีแดงคู่หน้า อันนี้ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของเจ้าตระกูล Type R อย่างแน่นอนนะ ตั้งแต่ในอดีตละนี่แล้วก็จะมีโลโก้ตรงนี้นะครับ บ่งบอกถึงความเป็น Type R นะ แต่แน่นอนเบาะแบบสปอร์ตแบบนี้ก็จะทำแบบ lightweight นะครับทำให้น้ำหนักเบา เพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่ใช้ระบบแบบปรับแบบไฟฟ้านะ แต่ว่าจะเป็นระบบแบบปรับมือนะ manual นะครับ พวงมาลัยนี่เป็นพวงมาลัยสามก้านนะครับ อ่าเดี๋ยวเราเข้ามานั่งกันเลย ฟืบ นี่พวงมาลัยสามก้านทรงสปอร์ตแล้วก็นี่โลโก้แดงเร้าใจแน่นอนนะครับ ถัดมากับนี่เกียร์ manual แบบหก speed นะนี่หัวเกียร์บ่งบอกเลยนะครับว่าหกเกียร์ แล้วก็มีการปรับโหมดได้ด้วยนะครับ โดยโหมดการขับขี่นะครับก็สามารถปรับได้สี่โหมดนะ อันนี้นี่อันนี้คือหน้าตาของกุญแจนะครับจะเป็น keyless แบบเป็นการ์ดนะอันนี้ก็พกง่ายพกไหนพกแบบในกระเป๋าสตางค์ได้เลยนะครับว่าเหมือนพก credit card ใบหนึ่งนะนี่โลโก้แดง แดงเร้าใจนะครับแล้วก็นี่มี wireless charge มาด้วยความสะดวกสบายเขาก็มีมาให้นะ จอกลางอันนี้เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับแอร์ระบบอัตโนมัตินะ การดีไซน์ก็จะเป็นคล้ายๆกับในตระกูล Honda ทั่วไปนะที่จะออกเป็นสไตล์แบบนี้นะครับ นี่โลโก้นะครับเร้าใจจริงๆนี่หันไปดูข้างหลังหน่อยข้างหลังก็จะเป็นเบาะสีดำนะครับแต่ว่ามีการเดินด้ายเดินตะเข็บแดงนะครับพร้อม safety belt สีแดงนะอันนี้ก็จะเป็นความแตกต่างส่วนหนังที่หุ้มก็เป็นหนังแบบ Alcantara นะอันนั้นอันนี้จะมีความฝืดนั่งแล้วจะไม่ลื่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของเรือนไมล์กันนะ เดี๋ยวกดสวิตช์ดูซิจะมีอะไรโชว์บ้าง นี่ครับ เป็นหน้าจอแสดงผลของเจ้า Civic Type R นะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็มีความเอ่อก็มีความล้ำสมัยสวยงามเลยทีเดียวนะครับ จอเป็นแบบดิจิตอลนะครับ แต่ว่าก็ยังมีการแสดงผลเป็นเข็มวัดความเร็ว แล้วก็วัดรอบแบบอนาล็อกอยู่นะครับ จอกลางประมาณนี้นะ นี่มีระบบมาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีล็อก R นะ อันนี้ก็จะเป็นแสดงผลการทำงานพิเศษนะครับ เฉพาะของตัว Type R นั่นเอง มีการปรับมีการแสดงผลการทำงานของรถในรูปแบบต่างๆนะ อันนี้โคตรเท่นะ สังเกตการเล่นสีการดีไซน์ภายในนะครับ ก็จะเป็นสีดำสไตล์สปอร์ตนะ แล้วก็จะมีความโดดเด่นกับเบาะแดงนะ ก็จะเป็นดำตัดแดงประมาณนี้นะครับสำหรับภายในของเจ้า Civic Type R โอเค ออกจากเจ้า Civic Type R เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายในบูธ Honda กันต่อนะ ว่าเขามีรถอะไรกันบ้างนะครับ โอเค ออกมาจาก Type R แล้วนะครับ นี่ก็อยู่กับ City นะครับ อี เอช อี วี ตัวนี้เป็นแบบซีดานนะ ดูอัตราความประหยัดนะ ตาม Eco Sticker โอ้โห สามจุดหก ลิตรต่อ ร้อย กิโล หรือเทียบเป็นกิโลเมตรก็เป็น ยี่สิบเจ็ดจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตรนะ แต่ว่าผมขับจริงๆอ่ะ เอาจริงผมเคยได้ความประหยัดที่ดีกว่านี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเรทมาตรฐานกลางๆแล้วกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวสี่ประตูแบบตัว อาร์ เอส นะ ก็มีการตกแต่งมา นี่ถัดมาตัวนี้สะดุดตาเลยนะกับเจ้าตัว Hatchback นะครับ City Hatchback อี เอช อี วี ที่มีการตกแต่งแบบ Modulo เต็มคันเลย เดี๋ยวไปดูว่ามันมีอะไรกันบ้างนะ เริ่มจากล้อแม็กก่อน ล้อแม็ก Modulo นะครับ ก็มากับยางขนาด หนึ่งแปดห้า ทับห้าสิบห้า นะครับ ขอบ สิบหก นะ อันนี้หน้าตาก็เป็นประมาณนี้นะครับ เป็นล้อแม็กดำเนี่ยก็จะช่วยให้รถดูดุขึ้นนะ เดินไล่จากด้านท้ายมาดีกว่านะ อ่า นี่ ด้านหลังนะครับ นี่ มุมกันชนหลังนั้นมีโมดูโลนะครับ สัญลักษณ์มาเต็มๆนะ สีดำตัดขาวสวยงามเลยทีเดียว ป้ายขอบทะเบียนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของโมดูโลเช่นกันนะ นี่นะครับ นี่ด้านข้างก็จะประมาณนี้ นี่ สปอยเลอร์หลังให้ดูกันเต็มๆนะครับ Modulo เช่นกันนะ สวยงามครับ อันนี้สวยงาม ใครเป็นสาวก Modulo ก็ดูเป็นตัวอย่างไว้นะ นี่มีสเปคบอกด้วยว่าตัวนี้เป็นรุ่น เอส วี เขาเอารุ่น เอส วี มาแต่งนะครับ ราคาก็อยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะ นี่สำหรับด้านข้างก็มีสเกิร์ตข้างนะครับของ Modulo เช่นกันนะ เล่นสีดำนะครับ นี่เดินมากับด้านหน้านะ เจ้า Civic เออเจ้า City Hatchback นะครับ นี่มีสเกิร์ตด้านข้าง ของกันชนหน้าด้วยบริเวณมุมนะครับ อันนี้เขาก็จะเล่นสเกิร์ตบริเวณด้านมุมกันชนนะครับ ด้านหน้าด้านหลังเลยนะ นี่ โลโก้ดำนะ หรือ ก็คร่าวๆนะครับสำหรับเจ้า City Hatchback อี เอช อี วี ที่มีการใส่ part ของ Modulo เสริมเข้าไปนะครับ ก็ถือว่ามีลุคที่โดดเด่นสะดุดตามากขึ้นนะ แล้วก็การใช้สี ดำตัดกับสีขาวของตัวรถเนี่ยก็ทำให้รถดูดุขึ้น นะ อันนี้ก็ถือว่าแจ๋วเลยทีเดียว จอดติดติดกันนี่ตัวนี้ เป็นรถแข่งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรถแข่ง One Make Race นะ City One Make Race นะครับ หน้าตาเป็นประมาณนี้นะ ถ้าใครสายซิ่งก็มีรถอยู่นะครับ ดูกันรอบๆนะ ในงานครับของ Honda นอกจากจะมีรถแต่งแล้วก็ยังมีรถแข่งด้วยนะ อันนี้ถือว่าเอามาเป็นแบบอย่างเป็นแรงบันดาลใจในการตกแต่งรถของท่านได้นะครับ เพราะว่าบางอย่างของรถแข่งเนี่ยก็สามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันจริงได้นะ ก็ต้องเอามา adapt แล้วก็เอามาดูกันอีกทีว่าอันไหนเป็นแบบไหน อันไหนจะเหมาะสมกับรถท่าน อันนี้นะใครบอก เอส ยู วี แต่งไม่ได้ แต่สำหรับเจ้า Honda ซี อาร์ วี นี่ก็แต่งได้ครับ เพราะว่ามีชุดแต่งจาก Modulo อันนี้ใครสนใจสามารถติดต่อได้ที่ ที่ปรึกษาทางการขายที่โชว์รูมหรือเซลล์ที่โชว์รูม Honda ได้เลยนะ ให้เขาแนะนำว่าอะไรเป็นอย่างไร เรามาดูคร่าวๆกันนะครับจาก Honda ซี อาร์ วี นะ ตัวนี้ ให้ดู Eco Sticker ก่อนนี่ ความประหยัดอยู่ที่ สิบสามจุดห้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ หรือ เจ็ดจุดสี่ ลิตรต่อ ร้อย กิโล สำหรับรถ เอส ยู วี ขนาดใหญ่แบบนี้นะนี่ สเกิร์ตข้างนะครับ Modulo นะ นี่กรอบป้ายทะเบียน Modulo นะครับ เช่นกันนี่สเกิร์ตข้างด้านขวานะครับก็ Modulo สำหรับตัวนี้ก็จะเป็น ซี อาร์ วี ตัว อี แอล นะครับ เป็นรุ่นเทอร์โบนะก็รุ่นเทอร์โบก็จะมีอัตราความสิ้นเปลืองน้ำมันที่มากกว่าตัว อี เอช อี วี อย่างแน่นอน เมื่อกี้ดูอัตราความสิ้นเปลืองของเอ่อตัวเทอร์โบไปแล้วนะ เดี๋ยวมาดูนี่จอดข้างๆกันเลย ตัวนี้จะเป็นตัว ซี อาร์ วี แต่เป็นขุมพลัง อี เอช อี วี แล้วนะครับดู โดยอัตราความสิ้นเปลืองเดี๋ยวเราไปดูที่ตัวเลข Eco Sticker กัน พอเป็น อี เอช อี วี แล้วเป็นยังไงนี่ อัตราความสิ้นเปลืองกลายเป็น สิบเก้าจุดสอง กิโลเมตรต่อลิตรแล้วนะ หรือว่า ห้าจุดสอง ลิตรต่อ ร้อย กิโลนี่เห็นไหมครับว่าความประหยัดที่เป็น อี เอช อี วี เนี่ยประหยัดกว่าเครื่องยนต์สันดาปเพียวๆขนาดไหนนะครับ และตัวนี้ก็เป็นตัวรุ่น อาร์ เอส นะครับ ก็จะมีการตกแต่ง มาอยู่แล้วนะ เพราะว่าสัญลักษณ์ อาร์ เอส ของ Honda เนี่ยก็คือความเป็นสปอร์ตที่มากขึ้น มีการใส่ชุด part มาแล้ว มีความหล่อมากขึ้นมาอยู่แล้วนะครับ ถ้าใครต้องการ complete มาจากโรงงานเลย โดยไม่ต้องมาแต่งเพิ่มนะ ตัว อาร์ เอส เนี่ยน่าเล่นนะครับ ดูนี่ ความสวย ความสปอร์ต ความดุดันก็มีมามากขึ้นนะ สำหรับราคาของเจ้า ซี อาร์ วี อี เอช อี วี รุ่น อาร์ เอส นะครับ ก็อยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เรียกว่า จ่ายล้านเจ็ดแล้วไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วล่ะ มาเต็มๆแล้ว และนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์แบบสุดๆสำหรับบูธ Honda ในปีนี้เลยนะครับ นั่นก็คือเจ้า เอช อาร์ วี ที่มีการตกแต่งด้วย part Mugen รอบคันเลย เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันนะว่าเจ้า เอช อาร์ วี ตัวเนี้ยตกแต่งอะไรกันไปบ้างนี่หน้าตาของด้านหน้าครับ ผิดลุคจาก เอช อาร์ วี ปกติที่เราเคยเห็นเลยใช่ไหมนี่กระจังหน้า Mugen นะ กันชนมีใส่สเกิร์ตหน้าของ Mugen ด้วยนี่หน้าตาประมาณนี้ สวยงาม อันนี้ Mugen เต็มๆทั้งคันเลยนะ นี่ดูตรงนี้ อืมนี่ก็ Mugen เห็นไหมทุกรายละเอียดนะครับ มา Mugen เลย โอ้โห ล้อ ใครเป็นแฟน Honda เนี่ยบอกเลยว่า เจ้าล้อ เอฟ เอ็ม สิบ เนี่ย ตัวนี้ถือว่าเป็นสุดยอดของ ความคลาสสิกจากค่าย Mugen แล้วนะ นี่ เป็นล้อ Made in Japan Mugen นะครับ เป็นไซส์ขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะ รัดด้วยยางขนาด สองสามห้าทับสี่สิบห้า นะครับ และจากที่เราดูเนี่ยมีการลดความสูงของตัวรถมาด้วย ก็คือโหลดเอา เอส ยู วี มาโหลดนะ ก็ถือว่ามีความแปลกตามากขึ้นเข้าไปอีกนะครับ นี่ด้าน ข้างนะครับ จะสังเกตได้นี่สเกิร์ตข้างนะครับ ของ Mugen ทั้งชุดเลยนะ สวยงามนี่ โดดเด่นสะดุดตานะครับ นี่มีสติกเกอร์ Mugen บ่งบอกด้วย ตกแต่งสวยงามรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนี่เห็นไหมครับเขาใส่มานี่กันรอยตรงมือเปิดนะครับ อันนี้ก็เป็นของ Mugen นะ เป็นลาย Kevlar นะครับ กระจกมองข้าง ก็ใส่ตัวครอบของ Mugen นะ เป็นลาย คาร์บอน Kevlar นะครับ สัญลักษณ์ Mugen นะ อ่าเราไปดูสเปคของตัวรถ ตัวนี้เป็น เอช อาร์ วี รุ่น อี วี นะนี่ อัตราความประหยัดนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดหก กิโลเมตรต่อลิตรนะ หรือว่า สามจุดเก้า ลิตรต่อ ร้อย กิโล ประหยัดมากๆนะครับสำหรับเจ้าเครื่อง พันห้าร้อย ไฮบริด full hybrid นะ อันนี้ประหยัดน้ำมันสมรรถนะดีนะครับ ขับเหมาะกับการขับในเมือง โอ้โห ด้านท้ายนี่ เต็มมาแบบจัดเต็ม เดี๋ยวไล่มาจากข้างบนก่อนนี่ สปอยเลอร์ด้านบนเนี่ยครับ เป็นสีดำเงานะ ของ Mugen แบบจัดเต็ม ถัดลงมานี่ก็มีคล้ายๆตูดเป็ดนะครับ เป็น Mugen เช่นกันนะ ใส่สปอยเลอร์หลังมาด้วย นี่ สัญลักษณ์ อ่าและที่ขาดไม่ได้นี่ คิ้วกันศาสตร์นะครับ กับความเป็น Mugen นี่ นี่ประมาณนี้นะกับ Mugen รอบคัน ก็สำหรับใครที่มองแล้วเกิดไอเดียเกิดความชอบสไตล์ Mugen นะครับ บอกเลยว่า Honda ไม่มีจำหน่ายนะ ชุดแต่ง Mugen ก็ต้องไปหาสืบเสาะเอามาเอง Honda เขาเอามาแต่งโชว์เพื่อเป็นไอเดียเป็นแรงจูงใจ แล้วก็ เป็นการโชว์ที่ดึงดูดสายตาสำหรับคนชอบรถแต่งสไตล์นี้มากๆเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราแวบเข้าไปดูภายในห้องโดยสารกันหน่อยนะ ว่าเขามีทำอะไรกันบ้างหรือเปล่า โอ้โห นี่ กันรอยตรงชายบันไดนะนี่ Mugen เป็นลาย Kevlar นะครับ พรมแดงนะ ดูสัญลักษณ์ Mugen เต็มๆเลยนี่ ที่คลุมเบาะนะครับ สัญลักษณ์ Mugen นะ อันนี้ก็เป็นงานหนังนะครับ แล้วก็มีเล่นลายของ Mugen นะ นี่ครับ มีพรมมาทั้งสองฝั่งเลย ด้านเบาะหลังก็มีหุ้มเบาะนะครับของ Mugen มาด้วยนะ พร้อมพรมกันฝุ่นนะครับ สีแดงนะครับ ตามสไตล์ Mugen นะ ประมาณนี้ ก็เรียกว่าเจ้า เอช อาร์ วี คันนี้มาเต็มๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งทั้งภายนอกและภายในนะครับ โอ้ถ้าใครที่ใช้ เอช อาร์ วี อยู่แล้วชอบสไตล์ Mugen แบบนี้ก็ก็มาเป็นแรงบันดาลใจและแต่งตามได้เลยนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปนะครับ คันนี้ที่เอามาจอดโชว์ก็จะเป็นตัว City นะครับ เป็นรุ่นนี้จะเป็น วี เทค Turbo นะ เครื่องเบนซินเป็นตัว อาร์ เอส นะครับ มากับสีแดงนะครับ ซึ่งตัว อาร์ เอส เนี่ยก็จะมีชุดแต่งมาอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องแต่งเพิ่มกันแล้วแหละ สวยงามแล้วครับ อ่ะถัดมานะครับก่อนที่จะขึ้นไปดูตัวไฮไลท์ที่สุดนะ มาดูตัวนี้กันก่อนกับเจ้า Accord ที่มีการตกแต่งสไตล์ Modulo นะครับ เดี๋ยวเราเดินดูจากด้านท้ายก่อนก็ได้ นี่ มีสปอยเลอร์หลังนะครับ ขนาดเล็กนะ อันนี้ดูสปอร์ตสวยงามไม่เทอะทะนะครับ กรอบทะเบียน Modulo เหมือนเดิมนะ และนี่สเกิร์ตหลังนะครับ ชุดแต่งสไตล์ Modulo ครับ ก็จะเป็นแนวเรียบๆนะครับใครชื่นชอบสไตล์นี้ก็ติดต่อที่โชว์รูม Honda ได้เลย ที่ปรึกษาทางการขายเขามีอยู่นะ ในส่วนของกันชนหน้านะครับ ก็จะมีสเกิร์ตเสริมเข้าไปนะครับ เพิ่มความหล่อเข้าไปนะ สไตล์ Modulo เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับครับ Honda Accord ที่ใช้ชุดแต่งของ Modulo นะครับ นี่และที่จอดข้างกัน ตัวนี้ก็จะเป็น Honda เอช อาร์ วี นะ ตัวนี้ก็เป็นตัว อี เอช อี วี ตัว อาร์ เอส นะครับ ก็อย่างที่บอก ถ้าเป็นรุ่น อาร์ เอส แล้วจริงๆ ไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มแล้วล่ะ มันสวยอยู่แล้วนะ และยิ่งถ้าใครต้องการที่จะเอามาแต่งแนะนำเป็นตัว อี แอล ดีกว่า แล้วก็เราไปเห็นชุดแต่งที่เป็น Mugen ทั้งคันมาแล้วนะครับ เป็นแรงบันดาลใจที่ดีเลย แต่ว่าชุดแต่ง Mugen ที่เขาเอามาใส่เนี่ยมันเพื่อการโชว์อย่างเดียวนะ ใครที่ต้องการแต่งแบบนี้ลองหาสั่งเข้ามาหรือว่าหาผู้ที่นำเข้าเข้ามาให้เราอีกทีหนึ่งนะครับ ทาง Honda สำนักงานใหญ่ไม่สามารถที่จะนำเข้ามาได้นะ และปิดท้ายนะครับกับไฮไลท์ประจำบูธ Honda ในปีนี้นะครับ รถจอดอยู่บนเวทีเลยนะก็คือ Honda Accord อี เอช อี วี นะครับที่มีการตกแต่ง part รอบคันนะครับ แล้วเดี๋ยวเดินวนดูรอบๆก่อนนะ มีอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวค่อยมาเจาะรายละเอียดกันอีกทีนึง โดย Accord ตัวนี้ก็เป็นรุ่น อี เอช อี วี รุ่น E นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัว Integrate นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่มีราคาถูกสุดในตระกูล Honda ถามว่าทำไมถึงต้องเอาตัว E มาแต่งอ่าอันนี้เพราะว่าส่วนต่างระหว่างตัวท็อป กับตัว Entry Grade เนี่ยครับมันจะมีราคา gap ต่างกันอยู่เยอะพอสมควรนะครับ ซึ่ง gap ส่วนต่างตรงนี้เราสามารถเอามา เป็นค่าแต่งรถได้นะ ไม่ว่าจะเป็นตัว body part ล้อหรือว่าช่วงล่างนะครับ อันนี้เราสามารถเอามาทำได้อีกเยอะเลยนะครับ แต่การที่เอาตัวท็อปมาแต่งเนี่ย การลงทุนครั้งแรกเนี่ยมันก็จะสูงนะ แต่ว่าถ้าใครพร้อมแล้วก็ใครชอบชุดแต่ง อาร์ เอส อยู่แล้วครับ Body Part อาร์ เอส อยู่แล้วเนี่ย ก็อาจจะซื้อตัวนั้นมาเลยก็ได้ แล้วก็มาหาล้อ แล้วก็มาแต่ง fitment โหลดอีกทีหนึ่งอันนี้ก็ได้นะ อันนี้ด้านหน้านะครับ นี่ มีสเกิร์ตหน้านะ อันนี้แต่งสเกิร์ตหน้า เดี๋ยวเราจะมาอยู่ที่ไฮไลท์นี่ครับ สำหรับไฮไลท์ของเจ้า Accord ตัวนี้นั่นก็คือล้อ Mugen นั่นเอง โดยล้อ Mugen รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่น เอ็ม ดี ซี นะครับ ขนาด สิบเก้า นิ้วนะแล้วรัดด้วยยางมิชลินนะครับ ขนาด สองสามห้าทับสี่สิบ นะ ล้อลายนี้ ถือว่าโดยส่วนตัวก็มีความแปลกตานะครับ ก็ใส่รถแล้วก็มีความโดดเด่นสะดุดตามากๆเลยทีเดียวนะ ด้านข้างก็จะสังเกตได้นะครับ มีสเกิร์ตข้างใส่มาด้วย ก็ถือว่ามีการแต่งรอบคันเลยทีเดียวนี่ สี สีนี่ก็ไม่ใช่สี standard นะ น่าจะมีการ wrap สติกเกอร์มานะครับ โดย Accord ตัวนี้ถามว่า บนท้องถนนเราอาจจะไม่ค่อยเห็นมีคนมาแต่งนะในยุคนี้ผิดกับยุคก่อนที่ Honda Accord เนี่ยมีการเอามาแต่งเยอะ ก็อาจจะเป็นเพราะว่า ใน Honda Accord Gen สิบเอ็ด เนี่ยเป็นรถที่มีขนาดใหญ่ขึ้น มีความ Luxury ขึ้นนะครับ คนที่เอามาแต่งก็อาจจะน้อยลง เพราะว่ารถมีขนาดใหญ่นะ คนก็อาจจะเอา Civic มาแต่งกันมากกว่า แต่ว่าการที่ Honda เอา Accord ตัวเนี้ยมาแต่งโชว์ในงานเนี่ยก็น่าจะสร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็ทำให้คนที่เล่น Accord หลายๆ คนเกิดกิเลสได้ไม่ยากนะครับ นี่แถมท้ายมาดูกับนี่ สเกิร์ตหลังนะครับ พร้อมปลายท่อคู่นะ ออกข้างละสองนะครับ ออกด้านซ้ายสอง นี่แล้วก็มีปลายท่อ ออกข้างละสองนะครับนี่ด้านขวานะนี่ สเกิร์ตหลังนะครับ ติดอยู่ใต้กันชนนี่ ความสูงของรถก็น่าจะมีการ โหลดต่ำลงมาด้วยนะ โดยสเปคของเจ้า Honda Accord เนี่ยนี่เรามาดูกันรุ่น E ราคาจำหน่ายนะครับ ก็อยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะอ่านี่สเปคเดี๋ยวบอกเลยนี่ไหนๆอยู่นี่ตรงจอแล้ว ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้านะครับ แรงม้าอาจจะไม่โดดเด่นมาก แต่แรงบิดนี่สะดุดตาแน่นอนกับแรงบิดสูงถึง สามร้อยสามสิบห้า นิวตันเมตรนะ ความประหยัดเนี่ยเขา อยู่ที่ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร ส่วนในเรื่องของความประหยัดเนี่ยครับ เอาจริงๆเนี่ยเราสามารถขับได้ ตัวเลขที่ดีกว่านี้ก็สามารถทำได้นะ หรือสามารถขับได้แย่กว่านี้ก็ได้ เรื่องตัวเลขความประหยัดเนี่ยมันอยู่ที่แต่ละคน เพราะว่าแต่ละคนทักษะในการขับขี่นิสัยในการขับขี่ต่างกันนะ อันนี้บอกไม่ได้ว่า ใครจะขับแล้วตัวเลขออกมาเป็นแบบไหน แต่ว่ามาตรฐานที่เขามีการทดสอบมาเนี่ยก็จะอยู่ที่ตัวเลขประมาณนี้ครับ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งจากการที่ผมเคยเอามาทดสอบเนี่ย ผมสามารถขับได้อยู่ในเมืองนะ ก็ตัวเลขก็ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับสำหรับการใช้งานในเมือง ส่วนวิ่งทางไกลเนี่ยก็ทะลุเกิน ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรไปแหละ ก็ถือว่าเป็นรถใหญ่ที่มีความประหยัดอัตราเร่งดี ใครที่ ชอบความสะดวกสบาย รถคันใหญ่นั่งสบาย อัตราเร่งดี แถมมีความประหยัดเนี่ย เจ้า Honda Accord เนี่ยถือว่าเป็นตัวจบได้ดีเลยครับ แล้วก็ในงานเนี่ยเขาเอามาแต่งโชว์นะ wrap สติกเกอร์รอบคัน มีชุด part รอบคัน แล้วก็เด่นที่ ล้อ Mugen นะ อันนี้ก็ถือว่าโดดเด่นสะดุดตา ใครที่เป็นแฟน Honda Accord เนี่ยเอาตัวนี้มาเป็นแบบอย่างได้เลยทีเดียว และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นภาพบรรยากาศและรถไฮไลท์ในบูธ Honda ในงาน Bangkok Auto Salon สองพันยี่สิบสี่ ในปีนี้นะครับ ก็ถือว่ามีความดึงดูดโดดเด่นสะดุดตาในหลาย ๆ เรื่องนะครับ ใครที่เป็นสาวก Honda ใครเป็นแฟนคลับ Honda ก็ไม่น่าพลาดนะครับ แล้วก็จุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือใครคิดว่ารถ เอส ยู วี ไม่สามารถจะแต่งได้ นี่ Honda ทำให้ดูแล้วนะครับ ว่าแต่งได้แรงได้ประหยัดได้ แล้วก็สวยงามได้ ใครจะคิดว่าเอารถ เอส ยู วี มาโหลดแล้วมันจะสวยแบบนี้นะครับ แต่ใครที่สนใจชุดแต่ง Mugen บอกแล้วว่าทาง Honda ประเทศไทยไม่ได้มีจำหน่ายนะครับ เอามาตกแต่งโชว์เพื่อสร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็เป็นตัวอย่างให้ผู้คนเกิดความชื่นชอบในอีกหนึ่งสไตล์ของการแต่งรถนะครับ แต่ใครที่ชื่นชอบชุดแต่ง Modulo นะครับ ก็สามารถไปที่โชว์รูมนะ ไปคุยกับที่ปรึกษาทางการขายของโชว์รูม Honda ได้เลย เพราะว่าชุดแต่ง Modulo เนี่ยมีขายมีจำหน่ายในประเทศไทยนะครับ ไปปรึกษาดูว่าชุดแต่งแบบนี้ราคาเท่าไหร่สั่งยังไง ก็ไปจบกันได้ที่โชว์รูม Honda ทั่วประเทศนะครับ โดยหลาย ๆ สำนักนะครับที่ผลิต อุปกรณ์ตกแต่งของ Honda เนี่ยอีกมีอีกหลายค่าย ถ้าใครชื่นชอบการตกแต่งเนี่ยก็สามารถไปเลือก อุปกรณ์ตกแต่งจากค่ายอื่น ๆ ได้อีกนะ เรียกว่าการตกแต่งรถเนี่ยเป็นเรื่องของจินตนาการที่ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ ใครชื่นชอบแบบไหนไปแบบนั้น ศิลปะในการแต่งรถไม่มีคำว่าผิดหรือถูกนะครับ แต่ว่าเน้นในเรื่องความปลอดภัย เน้นในเรื่องมาตรฐานของวัสดุอุปกรณ์เป็นหลักนะ ส่วนเรื่องความสวยงามเนี่ยเป็นเรื่องของรสนิยมความชอบอีกทีหนึ่งก็ถือว่าการที่เรามาเยี่ยมชมบูธ Honda ในงานออโต้ซาลอนปีนี้ก็ได้ไอเดียในการแต่งรถเพิ่มมาอีกนะครับ แล้วก็ได้เห็นถึงความแปลกตาได้เห็นความเต็มๆกับ เอช อาร์ วี ที่ตกแต่ง Mugen รวมถึง Honda Accord ที่ปัจจุบันคนไม่ค่อยจะ แต่งกันบนท้องถนนสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าในงานนี้เจ้า Honda Accord Honda เอามาทำให้ดูแล้วแต่งสวยดีนะใครที่ชื่นชอบแบบนี้แต่งตามได้เลยนะก็ลองหาอุปกรณ์หาวัสดุหา ของแต่งของซิ่งมาใส่กันก็ถือว่า Honda มาสายซิ่งอยู่แล้ว ดี เอ็น เอ สายซิ่งมีอยู่เต็มเปี่ยมอยู่แล้วและสำหรับใครที่อยากเห็นรถคันจริงนะครับก็สามารถมาดูได้ในงานบางกอกออโต้ซาลอน สองพันยี่สิบสี่ นะครับที่ที่ Impact Challenger Hall สามนะงานก็มีถึงวันอาทิตย์ที่ สามสิบ มิถุนายนนี้เท่านั้นนะครับก็ถือว่าระยะเวลาการจัดงานเนี่ยค่อนข้างสั้นก็ใครที่สนใจอย่ารอช้าครับรีบมาดูรีบมาช็อปก่อนเพราะว่าในงานก็ยังมีอุปกรณ์ของแต่งแล้วก็รถสวยๆอีกเยอะแยะนะครับก็มาดูสร้างแรงบันดาลใจมาช็อปมาใช้ตังค์กันครับเพื่อรถที่ท่านรักแล้วก็ ความแตกต่างบนท้องถนนนะครับศิลปะในการแต่งรถไม่มีผิดไม่มีถูกครับมาเยี่ยมชมแล้วก็มาจบได้ในงานนี้ครับแล้วก็อย่าลืมครับบูธ Honda มีทีเด็ดให้ท่านผู้ชมชมอย่างแน่นอนมาดูคันจริงครับรับรองว่าดีกว่าในคลิปที่ท่านดูอีก